ฮัลโหลจากช่อง Mister Ken นะคะก็วันนี้จะมาสร้างเมืองกันนะคะ ตรงนี้ผมจะมาทำอ๋อทำสวนสาธารณะนะคะ ตรงนี้เลย ถ้าใครมีภูมิภูมิประเทศคล้ายๆแบบนี้นะ ก็ทำตามได้เลยค่ะก็ขอต้นไม้ก่อนอืมโอเคนี่จากนั้นเราก็ทำทางเข้านะคะ เอ๊ะทำรั้วก่อนค่ะ รั้วก็เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วกำหนดเขตไว้ว่าเราจะเขตเขตว่าจะอยู่ประมาณไหนนะคะ คือตามแนวขอบตรงนี้เลยค่ะ
จริงๆ ตรงเนี้ยผมจะสร้างเป็นห้าง แต่ผมเปลี่ยน ผมคิดว่าสวนดีกว่า ห้างแบบยังไงอะ ผมสร้างไม่ค่อยเก่งด้วย ห้างแบบยังไงอะแบบเพื่อรายละเอียดมันเยอะ ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมไม่ใช่สายสร้างไงครับ
ผมก็สร้างพอได้อะค่ะ ก็เราจะล้อมไปตรงรอบๆนะคะ
ผมผมคิดว่าผมจะสร้างร้านมันนิดหน่อยด้วยครับ
ผมคิดว่าไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็เริ่มเข้าตรงนี้
ตรงนี้เราจะติดติดริมน้ำเลยนะครับ ผมอาจจะทำอ่ะผมบอกป้ายไว้แล้วครับตรงนี้ผมทำเป็นโรงเรียนนะครับ ผมสปอยไว้ก่อน โอ้ฝนตก
ไม่ได้
ผมผมว่าน่าจะทำยังไงต่อ
อืม
ทำก่อนทำต่อก่อนอืมมันเป็นแบบเขาแบบเนี้ยผมไม่มั่นใจทำยังไงต่อดี
น่าจะทำอย่างนี้ได้นะ
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้ก็ โอเค จะสูงมาหน่อย โอเค โอ้ไม่ตรง แบบนี้ โอเค โอเค ประมาณนี้ ต่อไป ผมจะ เอ๊ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะ จะสร้างโรงเรียนหรือสร้างเบอร์เกอร์คิงก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ชัวร์ แต่ แต่ที่อาจจะเป็นเบอร์เกอร์คิงนะคะ ผมทำเป็นทางคอนกรีตลง เป็นสามคูณสามนะคะ อย่างแรกผมจะไปตรงนี้ จะไปกำหนดไว้ก่อน แบบนี้ ผมจะทำแบบรอบวงกลมเนาะ ตรงกลางจะเป็นสระ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ ผม ผมก็ไม่แน่ใจว่า หลัง หลังคาตรงกลาง แบบนี้ ทำให้เป็นวงกลมนะคะ แบบนี้ ผมว่าขยับไปนิดนึง แบบนี้ ตรงนี้จะแยกออกมานะคะ แบบนี้ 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 ก็ผมจะ ทำต่อไปตอนนี้เลย กลมเสร็จ แล้วต่อไปก็ผมจะสร้างเป็น ร้านนะคะร้านค้า ตรงนี้จะเป็นร้านนะคะ ที่เป็นพื้นที่สีดำก็ไว้ประมาณนี้ จะขนาดไหนก็ได้ค่ะถ้ามีพื้นที่มากก็ได้หลายร้านนะคะ นี้ แบบนี้ แล้วก็ ผมว่าผมจะใช้คอปที่เป็น copper อืมตัวเขียวใช่ไหม นี่ ประมาณนี้ อืม ตัดมุมออกนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวผมเจาะหน้าต่างที่ผมไว้คร่าวๆกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเว้นไว้นะคะ มันเป็นประตู นี้ ส่วนข้างในนะคะ ทำเป็น อันนี้ ยาวยาวยาวมา ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นกระจก ออกไปออกไป นี่ โอเค ข้างในจะตกแต่งด้วยไฟ ไฟก็จะใช้แบบ copper เหมือนกันนะคะ อ๋อ ผมใช้ผิดอัน ถึงว่าทำไมไม่ติด ตอนนี้ โอเค ตรงนี้ โอเค และ ตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใช้เป็น copper แบบ ตะแกรงที่ออกซิไดซ์แล้ว อันนี้ จะเป็นส่วนขายนะคะ ประมาณนี้ แล้วตกแต่งด้วยไม้ไผ่ แล้วตรงนี้ แล้วก็วาง ก็ใช้ปักหนึ่ง จุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะคะพอดีอ๋อทำไมผมได้ปรับ ก็จะประมาณนี้ จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ แบบห้องน้ำชายหญิงเข้าด้วยกัน ได้ไม่ถึงกับนึกออกใช่ไหมแบบได้แบบ มันบอกไม่ถูก คือห้องน้ำชายหญิงอะแบบไม่แยกอะค่ะ แบบนี้ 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 โอเคผมก็วางไว้อย่างนี้ขอโทษนะเมื่อกี้ผมโทรมา ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ตรงนั้นตรงนั้นจะเป็นห้องโอ้โห ห้อง อืมตรงนี้จะเป็นที่ล้างมือ ก็ แบบนี้ อืม โอเค นี่นี่ และส่วนข้างใน ทำเป็น อ๋อ ทีนี้ก็จะเป็นที่ฝาปิด โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป ว่าจะเป็นอะไรนะคะ
ก็เอ้ยผมดูอีกอย่างหนึ่งคือต้องปลูกต้นไม้ด้วยครับ ต้องปลูกปลูกไว้หน่อยรอบๆตรงนี้ครับผมลืม ผมลืมเลย นะครับ ก็ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็ เป็นบ่อน้ำก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาแล้วแต่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าเป็นอะไร บาย